อัปเดตสต็อกรถสไตล์ผู้บริหารกันเลยนะคะ สีขาวตัวไฮบริดปี สองพันยี่สิบ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สีดำสีสวยปรับราคาลงมาแล้วนะคะ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันยี่สิบ นะคะ สองจุดห้า จี ปี สองพันสิบเก้า นะคะ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะโฉมปัจจุบันตัวนี้ห้ามพลาดเลยปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจคันไหนนะคะ ไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า ศูนย์รวมรถมือสอง ย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถสไตล์ผู้บริหารกันเลยนะคะ ใครที่เป็นสาวก Toyota Camry นะคะ มีตั้งมีทั้งตัวโฉมใหม่นะคะ แล้วก็ตัวไฮบริดน้ำมันล้วนมีให้กับคุณลูกค้าได้เลือกเยอะแน่นอนนะคะ วันนี้มาอัปเดตสต็อกให้กับพี่ๆได้ดูกันเลยนะคะ เลขไมล์หลักหมื่นปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆเอาไว้ใช้งานเลยนะคะ แถวนี้นะเรียงรายเลยแล้วก็ด้านหลังอีกหนึ่งอีกประมาณ สี่ คันนะคะ เดี๋ยวพิงมาอัปเดตนะคะ รุ่นนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็รายละเอียดเลขไมล์ให้กับคุณลูกค้าได้ดูเลยนะคะ สนใจคันไหนนะคะ แจ้งรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดทีละคันกันเลยนะคะ มาเริ่มตั้งแต่คันแรกกันเลยนะคะสำหรับคันนี้สีขาว ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆเลยนะคะ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid ปี สองพันยี่สิบ นะคะ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวโฉมใหม่มาให้นะคะ มาพร้อมกับซันรูฟให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมมาให้นะคะ ไฟหน้า Full แอล อี ดี มาให้พร้อมกระจังหน้าด้านล่างจะได้เป็นสีเทามาพร้อมกับไฟตัดหมอกมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานมีมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียมมาให้พร้อมเลยนะคะ มาพร้อมกับระบบช่วยเตือนทุกอย่างมีมาให้ครบ มือจับตัวนี้จะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้อีกด้วยนะคะ ภายในตัวนี้นะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันเลยนะคะ คุณลูกค้าเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้พร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้พร้อมนะคะ มาพร้อมกับปุ่ม push start นะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยลวดลายไม้สวยงามมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลย ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ยางตัวนี้นะ เดี๋ยวพิมพ์เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนให้กับคุณลูกค้าใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันอยู่ในตัวให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนัง สีดำแล้วก็เขามีแอร์หลังมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย นะคะโฉมนี้ได้เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบ มาให้นะคะโฉมใหม่มาให้เลยนะคะ มีในส่วนของที่บังแดดกระจกแท้เดิมจากโรงงานทั้ง สี่ บานตัวล็อกเด็กมีมาให้ครบเลยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะ ระบบเซ็นเซอร์อีก สี่ จุดอยู่ตรงด้านหลังนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มรอบคันตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้นะคะ ลูกค้าคันนี้มาพร้อมกับซันรูฟให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย ด้านบนจะเป็นซันรูฟสามารถควบคุมในส่วนระบบด้านหน้าของเขาได้นะคะ จะมีตัวควบคุมอยู่ตรงนี้ให้กับคุณลูกค้านะคะ จะมีตัวควบคุมให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับเจ้า Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid ปี สองพันยี่สิบ นะคะ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะคะ สนใจคันนี้ติดต่อมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์ด้านล่างที่พิงปักหมุดไว้ให้นะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้า คันนี้เป็น Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้ปรับราคาลงมานะคะ เหลือเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้เป็นตัวไฮบริดเช่นเดียวกันแต่ตัวนี้ได้เป็นสีดำมาให้นะคะ ไฟหน้า Full แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีดำตัดขอบด้วยโครเมียม โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้าทะเบียน เจ็ดหนึ่งห้าแปด นะคะ กระจังหน้าด้านล่างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟตัดหมอกมาให้อีกด้วยเป็นแบบ แอล อี ดี มาให้ แล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์อยู่ตรงด้านข้างมาให้อีกด้วยนะคะ คุณลูกค้าสีดำสวยๆมาให้เลยปรับสภาพทุกอย่างโครงสร้างทุกอย่างเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยมือจับตัวนี้จะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้นะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ตัวนี้นะคะในส่วนของภายในระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันนะคะ เบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ เครื่องเล่นซีดีจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้ตัวนี้เขามีซันรูฟมาให้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวท็อปมีสองคันนะคะ มีสีขาวแล้วก็สีดำตัวนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนเดี๋ยวพิงดูแป๊บหนึ่งนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นกิโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Camry เรามีการตรวจรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยมาพร้อมกับพรมกระดุมสีดำแอร์หลังมาให้ ออปชั่นจะเต็มให้แน่นอนนะคะ คุณลูกค้ามีกระจกไร้ฝ้านะคะ ที่บังแดดกระจกแท้เดิมจากโรงงานยางเดิมไม่เสื่อมสภาพนะคะ ตัวนี้ได้เป็นยางมิชลินมาให้ด้วยนะคะ ยางปี สอง พัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพิงดูนิดนึงยางปี สองพันยี่สิบสาม เป็นยางมิชลินแม็กขอบ สิบเจ็ด ได้เป็นแม็กสีเทาสวยๆมาให้เลยนะคะชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะ ระบบเซ็นเซอร์อีก สี่ จุดอยู่ตรงด้านหลังนะคะ ติดฟิล์มรอบคันตัดขอบด้วยสีดำสวยๆมาให้เรียบร้อยเลย นะคะ ใครที่มองหา Camry โฉมนี้อยู่นะ บอกเลยว่าห้ามพลาดตัวท็อปแบบนี้มีซันรูฟมาให้มีให้เลือกอยู่ สอง คันนะคะ สีขาวแล้วก็สีดำนะคะ ตัวควบคุมเหมือนกันนะคะ จะอยู่ในส่วนของด้านหน้ามาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแน่นอนนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้กับคุณลูกค้าฟรีนะคะสำหรับคันนี้นะ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid ปี สองพันสิบ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะคุณลูกค้า เป็น Toyota Camry สองจุดห้า นะคะ สองจุดห้า จี ปี สองพันสิบเก้า แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ได้เลขทะเบียน สองตัว สาม ตัวมาเลยนะคะ ตัวนี้นะ นานๆทีจะเข้ามานะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี มาให้กระจังหน้าสีเดียวกับรถตัวรถมาพร้อมกับไฟตัดหมอกตัวนี้ได้เป็นตัวกล่ำเป็นชมไมเนเชนมาให้นะคะ แตกต่างคือตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า ตัว G เขาเป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ เขามีซันรูฟมีมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะล้อแม็กจะแตกต่างจากตัวที่เป็นด้านหน้าตัวไฮบริดนะคะ แม็กตัวนี้จะใหญ่กว่านะคะ ตัวนี้แม็ก แท้เดิมจากโรงงานมีมาให้ครบเลย นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ คุณลูกค้า แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้กับคุณลูกค้าเช่นเดียวกัน นะคะ ไฟเลี้ยวตัวนี้จะได้เป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้มือจับนะคะ จะได้เป็นแบบ โครเมียมนะคะ คุณลูกค้าคมสันตัวรถเดิมๆเลยนะคะ ภายในนะคะเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้นะคะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนคันนี้มีซันรูฟมาให้พร้อมเลยพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ เลขไมล์หลักหมื่นนะคะ ประมาณ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวางติดฟิล์มรอบคันมาให้กับคุณลูกค้าแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวมีเข้ามาใหม่ให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ กดติดตามช่องของพิงไว้เลยนะคะ สนใจรถ Camry ในส่วนของรถสไตล์ผู้บริหารหรือรถพรีเมียมนะคะ พิงมาอัปเดตให้กับพี่ๆได้ดูแน่นอนนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ ระบบเซ็นเซอร์อีก สี่ จุดจุดตรงด้านหลังติดฟิล์มรอบคันตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแน่นอน นะคะสำหรับคันนี้ใครสนใจคันนี้ติดต่อหาพิงได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะสำหรับคันนี้นะ ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ภายในจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัดด้วยลวดลายไม้ภายนอกจะได้เป็นสีขาวมุกสวยๆเลยนะคะสำหรับ Toyota Camry สองจุดห้า จี ปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้สีขาวมุกติดซันรูฟมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ มาดูในส่วนของโฉม All New โฉมปัจจุบันนี่เลย นะ ทีเด็ดของเราแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะ Toyota Camry สองจุดห้า Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าโลนะคะ กับราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตมาให้น้ำมันล้วนนะคะ ไฟหน้า Full แอล อี ดี มาให้กระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้าง กระจังหน้าด้านล่างนะคะ เขาจะได้เป็นสีดำตัดกับสีตัวรถมาเลย ตัวนี้ได้เป็นตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้เป็นตัวโฉมปัจจุบันมาให้เลยนะคะ ในส่วนของล้อตัวนี้กันบ้าง คันนี้เขาได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานมีมาให้พร้อมนะคะ แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ในส่วนของตัวยางได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ไปใช้งานเลยนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ในส่วนของตัวนี้ใครอยากรู้ภายในโทรสอบถามรายละเอียดโทรหาพิงได้เลยตามเบอร์ที่พิงปักหมุดไว้ให้นะคะ โครงสร้างโครงสร้างตัวรถเดิมๆเลย ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้ง สี่ ล้อมาให้เรียบร้อยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ ระบบเซ็นเซอร์อีก สี่ จุดอยู่ตรงด้านหลังนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวโฉมปัจจุบันมาให้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะ นานๆทีจะเข้ามาปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะคะ ออปชั่นจัดเต็มให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะสำหรับเจ้า Toyota Camry สองจุดห้า Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ คุณลูกค้าแตกต่างโฉมกันแตกต่างกันแต่ละโฉมแตกต่างกันแต่ตัวนี้คือโฉมปัจจุบันมาให้กับพี่ๆนะคะ มาดูอีกหนึ่งคันนะคะ คันที่อยู่ข้างหลังของพิงนี่เลย คันนี้สีนี้รุ่นนี้หายากนะคะ มีเป็นสีน้ำตาลมุกนะคะเรียกนะสำหรับตัวนี้นะ Toyota Camry สองจุดห้า จี นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโล ตัวนี้โฉมปี สองพันสิบเก้า ได้เป็นตัวสีน้ำตาลมุกมาให้นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดห้า นะคะ ตัวนี้นะ ตัวท็อปของรุ่นเช่นเดียวกันนะคะ ได้เป็นสีน้ำตาลมุกมาให้พร้อมเลยนะคะ ในส่วนของตัวนี้ถ้าเป็นปี สิบเก้า ภายในตัวนี้จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจ ปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้พร้อมเลยนะคะพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction ออปชั่นคือจัดให้กับคุณลูกค้าจุกๆมาพร้อมกับสรุประบบควบคุมจะอยู่ตรงด้านหน้ามีมาให้เลยนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่โครงสร้างตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามมาให้แบบนี้เลย มีแอร์หลังมาให้มาพร้อมกับพรมสีดำมาให้พร้อมนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามให้กับคุณลูกค้านะคะ คันนี้นะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าถูกมากนะคะสำหรับคันนี้ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้ระบบเซ็นเซอร์อีก สี่ จุดอยู่ตรงด้านหลังมีมาให้พร้อมเลย ติดฟิล์มรอบคันติดกันสาดมาให้กับคุณลูกค้าทั้ง สี่ บานมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับเจ้า Toyota Camry สองจุดห้า จี ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูคันต่อไปนะคะ มาดูด้านหลัง กันบ้างนะคะสำหรับด้านหลังตัวนี้ นะอ่ะตัวนี้ติดจองเราจะไม่รีวิวนะ สีขาวมุก ตัวนี้ติดจองไปเรามารีวิวคันนี้ ตัวนี้นะคะปี สองพันยี่สิบ นะคะ Toyota Camry สองจุดห้า ไฮบริดนะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้ก็ได้เป็นตัวโฉมไฮบริดมาเช่นเดียวกันประหยัดน้ำมันนะคะ รถของเราตอนนี้มีทางน้ำมันล้วนแล้วก็ในส่วนของตัวไฮบริดมาให้กับพี่ๆได้เลือกแน่นอนนะคะ ให้เลือกจุกๆใจกันไปเลยนะคะ คุณลูกค้าภายในเหมือนกันเลยนะคะ เบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้ นะคะ คุณลูกค้าตัวไฮบริดนะ ปี ยี่สิบ มีให้เลือกอยู่ สอง คัน สนใจคันไหนนะคะ คุณลูกค้าแจ้งป้ายทะเบียนพิมพ์มาได้เลย นะคะสำหรับคันนี้นะ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาดูคันต่อไปคันสุดท้าย ตัวนี้กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะอ่า หลุดติดจองไปแล้ว ตัวนี้ติดจองไปแต่รีวิวเดี๋ยวมีรถเข้ามาอีกนะคะ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าถูกราคาคือ เขาเรียกว่าราคาปรับลงมาเรื่อยๆแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าชมนี้ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนแค่ประมาณ หมื่นสามพัน นะ เจ็ดแสน ผ่อน หมื่นสามพัน ภายในสวยหรูดูแพงมากนะคะสำหรับใครที่ได้นั่ง Camry นะ หนูบอกเลยว่า ออปชั่นเขาจัดเต็มนั่งสะดวกสบาย คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นห้าพัน เท่านั้นเองนะคะสำหรับใครที่มองหารถสไตล์ผู้บริหารไว้ใช้งานนะคะ ใครที่มองหารถสไตล์ผู้บริหารไว้ใช้งานนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสต็อกให้กับพี่ๆได้ดูแน่นอนนะคะ สีขาวตัวไฮบริด สีดำตัวไฮบริดปี สองพันยี่สิบ สองจุดศูนย์ สองจุดห้า จี ตัวท็อปมาให้เลยนะคะ เลขไมล์หลักหมื่นโฉมปัจจุบันของเราก็มีนะคะ สองจุดห้า สปอร์ตนะคะ มีให้กับพี่ๆได้เลือกแน่นอนนะคะ ใครมองหารถสไตล์ผู้บริหารรีบเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า เดี๋ยวเราจะเปิดสาขาที่สามอยู่ที่สุวินทวงศ์ตรงนั้นมีรถให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย กว่าคันกันแน่นอนนะคะ ศูนย์รถมือสองย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีคิดถึงบริษัทเพชรยนต์กันได้เลย สนใจติดต่อหาพิงได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิง add ไลน์กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ